เวลาพูดอะเสียงมันจะเข้าพอดีเว้ย
เหรอ
เรากำลังบรรยายแต่เวลาเราขี่จักรยาน
โอ้โหอากาศ กลับเข้าบ้านดีกว่ากู
วันนี้เราจะไปทดสอบอุปกรณ์ในการขี่จักรยานชมท้องร่องของพ่อ มึงไปขี่แล้วกูไม่ไป
โอ้โห สภาพ โอ้โหอย่างร้อนอ่ะนี่ร้อนเหมือนมันมีเข็มเข็มมาทิ่มตัวเลยเนี่ย ก็หนักอยู่เหมือนกันนะ ไปดูท้องร่องกัน โอ้ยร้อนอ่ะ
แต่ดูมุมนี้ ถือก็น่าจะได้นะหรอ โชคดี
ตอนนี้เราตามหาท้องร่องสวนนะครับ ไม่น่าจะมีนะ แต่ก็ อากาศดีมากนะครับวันนี้น่าจะได้แสงสวยงาม โอ้โห นี่คือใบไม้นี่เหี่ยวเลยนะฮะร้อนจนใบไม้เหี่ยวเลย ตรงนี้เมื่อก่อนทาง ซ้ายมือผมเนี่ยนะฮะ เมื่อก่อนจะเป็นอู่รถทัวร์นะฮะ ตอนนี้เป็นซอยวิภาวดีหกสิบแยกหนึ่งขีดหนึ่งนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมีรถทัวร์มาอยู่แถวนี้นะ ซอยก็เล็กนิดเดียว ทางขวามือนี่สามสิบปีที่แล้วเป็นยังไงตอนนี้ก็เป็นอย่างเงี้ยนะ ที่ใครก็ไม่รู้ แล้วไหนแล้วก็ ออกมาลองขี่แล้วเรามาดูว่า คันนี้เราสามารถ take speed ได้แค่ไหนนะครับ ตอนนี้ เราอยู่ที่เกียร์สี่นะ เดี๋ยวเราจะลองดูว่าเรา take speed ยาวๆแล้วปรับ จานหน้าขึ้นไป ก็ รับวิตามินดี บอกให้สักยี่สิบนาทีนะ วิตามินดีจะอยู่ในร่างกายเรา ได้ประมาณสองสัปดาห์นะครับแต่ถ้าใครที่ทานเป็นอาหารเสริมนะก็อยู่ได้วันต่อวันนะ ก็ อยากให้ เรามาตากแดดกันดีกว่า ยี่สิบนาทีไม่น่าจะเป็นมะเร็งนะ เดี๋ยวเรากำลังจะ เทค เกียร์นะครับ อ้าวเกียร์พัง อ๋อมันอยู่จานสองอยู่แล้วนี่ จานสามไม่ขึ้นนะฮะ โอ้โห ให้เช่าที่ดินร้อยวาครับ ไม่รู้จะเช่าทำอะไรนะครับซ้ายมือนี้ โอ้ นี่ก่อสร้างเป็นตึกนะ กลับบ้านดีกว่า
กูก็ไม่ได้กดอัดตัว
อ้าวเฮีย
ไม่ไม่รู้กดอัดหรือเปล่า
อ้าวเมื่อกี้มันกดไปแล้วไหมอ่ะ
กูกดเปิดแต่กูกดอัดว่าหรออ๋ออัดอัดอัดสีแดงขึ้นอยู่โอเคโอเค